โอเค ทีนี้เรารู้อะไรเกี่ยวกับมันอีกบ้างนะครับ เดี๋ยวผมจะก่อนที่เราจะไปศึกษาตัวโปรโตคอลหรือตัวอัลกอริทึมที่เอาไปใช้ในเคสอื่นๆเนี่ยนะครับ การที่เรารู้ว่าบาง mechanic บางอัลกอริทึมเนี่ยนะครับมันเป็น epsilon delta differential private เนี่ยนะครับ มันรับประกันอะไรกับเราได้บ้างนะครับ รับประกันอะไรบ้างนะครับ property อย่างแรกนะครับ เราจะ พูดอย่างนี้ครับ ก็คือสมมุติว่าเรามี อันนี้คือคอนเซปต์ของเรียกว่า post processing นะครับ ก็คือ สมมุติว่าเรามี database นะครับอันหนึ่งนะครับ เราเอามาใส่ตัว differentially private algorithm นะครับ เสร็จแล้วเราเอาไปทำอะไรต่อนะครับ post processing แล้วก็ได้ผลลัพธ์ออกมา สักอย่างหนึ่งนะครับ เป็น report ออกมาอ่ะ คำถามก็คือว่า ถ้า m เนี่ยนะครับเป็น epsilon delta private นะครับ ส่วน p เอาไปทำอะไรไม่รู้ ไม่ได้ไป access database ตรงๆ ถามว่าผลลัพธ์ตรงนี้นะครับ หรือตัว p ก็คือถ้าเรามองกระบวนการทั้งหมดนะครับ ไม่ได้มีแต่ m อย่างเดียว เป็นกระบวนการก้อนใหญ่ที่มี m แล้วไป รันกระบวนการ p ต่อ ซึ่งเดี๋ยวเราจะแทนในฟังก์ชัน f ผมเขียนเป็น f ไปเลยแล้วกันนะครับ กระบวนการทั้งก้อนเนี่ย มันรับประกัน privacy ที่ level เท่าไหร่นะครับ สังเกตว่า f นี่ไม่ได้ไปติดต่อกับ database โดยตรงนะครับ ติดต่อจาก อ่านผลลัพธ์จาก m อย่างเดียวนะครับ ถามว่าอันเนี้ยรับประกันอะไรได้บ้างนะครับ สังเกตว่าถ้า f เข้าไม่ถึง database เลยเนี่ยนะครับ เดี๋ยวเราจะพิสูจน์ว่าถ้า m เป็น epsilon delta private นะครับ differential private เนี่ย กระบวนการที่รวมกันเนี่ยนะครับ ก็จะเป็น epsilon delta private ด้วยเช่นเดียวกัน ก็คือถ้า เรา มีกระบวนการ 2 อันนะครับ อันหนึงรับประกัน อีกอันหนึ่งใช้ข้อมูลจากกระบวนการที่มีการรับประกัน ความเป็นส่วนตัวแล้วเนี่ย ผลลัพธ์ก็จะยังรับประกันความเป็นส่วนตัวอยู่นะครับ ประมาณนี้เนาะ อ่ะ เราก็จะมาพิสูจน์กันครับ สังเกตว่าด้วย definition นี้นะเราสามารถพิสูจน์ property ของมันได้โดยไม่ต้องรู้เลยครับว่าอะไรทำยังไง f เป็นอะไรก็ได้เลยนะครับ ประมาณนี้นะครับโมเดลของเรา อ่ะ เราก็จะ state ตัว lemma นะครับ ก็คือ if นะครับ m ผมเขียนให้ตัวใหญ่นี้แล้วกันนะครับ m รักษา epsilon delta differential privacy นะครับ แล้วก็ ให้ พิจารณา ฟังก์ชัน deterministic function แล้วกันนะครับ เดี๋ยวเราลองดูว่าถ้า f randomize เป็นยังไง deterministic function ก็คือ ฟังก์ชันที่ deterministic คือ input เข้ามาเป็นอะไร output ก็จะถูกนิยามโดยจาก input นั่นเลย ถ้า input เหมือนกันก็ output เหมือนกัน นะครับเราก็นิยาม m ให้ชัดเจนนิดนึงเนาะ นะครับ m นะครับเป็นฟังก์ชันจาก database ไปที่อะไรสักค่าหนึ่งเนาะก็ขออนุญาตชัดเจนนิดนึง เป็นฟังก์ชันใน database ก็คือ n ยกกำลังค่า ไปยัง result r นะครับ r เป็นเซตของ result นะครับ ก็คืออะไรก็ได้นะครับ โอเค จาก f ก็จะทำงานต่อนะครับ ก็รับ r แปลงไปเป็น r prime แล้วกันนะครับ อันนี้เป็นเซตของ result อะไรก็ไม่รู้นะครับ แล้วก็ f ก็รับ result แล้วก็แปลงออกมาเป็น result อีกอันหนึ่งนะครับ then เราก็นิยามฟังก์ชันอีกอันนะครับ fom นะครับ fom ก็คือ ถ้าจำได้นะครับ fog ของ x เนี่ยก็เท่ากับ f g x นะครับ อันนี้คือ composite นะครับ composite คือ เวลาเรานิยามข้อดีของตัว differential private เนี่ยนะครับ ก็คือมันมีคุณสมบัติเรียกว่า composition ก็คือเราสามารถเอามาต่อกันได้ โดยที่สิ่งที่เรารับประกันต่างๆเนี่ยมันยังใช้ได้อยู่นะครับ อันนี้เราจะเห็นข้อดีตรงนี้โผล่มาเรื่อยๆนะครับ โอเค เราก็จะบอก FOM นะครับ ก็เป็น โปรโตคอลนะครับ เป็นอัลกอริทึมนะครับ เป็น ก็ differentially private เช่นเดียวกันนะครับ ก็คือก็ private ตามมาเลยนะครับ อันนี้ก็เป็น result นิดนึงนะครับ ก็มา proof กันครับ proof นะครับ เราก็จะ กดตามนิยามเลยนะครับ เราก็ใช้ตามนิยามเลยนะครับ ก็พิจารณา x แล้วก็ y นะครับ ที่อยู่ใน n ยกกำลัง ที่เป็น database พิจารณา database x กับ y นะครับ ที่ x กับ y ต่างกันแค่1นะครับ ไม่เกิน1นะครับ นี่เราก็จะมาคำนวณความน่าจะเป็นที่ อะไรนะฮะ ของที่อยู่ในเซตหนึ่งนะครับเพราะนั้นเราก็พิจารณาให้พิจารณา Set S นะครับ ที่เป็น subset ของ range ของ M ก่อนนะครับ subset ที่เป็น range ของ M นะครับอ๋อจริงๆ FOM เดี๋ยวนะครับ FOM มันเป็นฟังก์ชันจากไหนไปไหนนะ FOM นี่เป็นเอาประเภทมาก่อนนะครับ เป็นฟังก์ชันจาก database นะครับ ไปยัง R prime เนาะ เพราะฉะนั้นถ้า by definition เราจะพิสูจน์ epsilon delta differentially private ของ FOM นะครับ ก็คือเราต้องพิจารณา subset S prime ใน R prime อ่ะ ประมาณนี้นะครับเราสนใจความน่าจะเป็นตัวนี้นะเปรียบเทียบความน่าจะเป็นที่ ใช่ไหมฮะM FOM นี่เราแทนเป็นเพื่อความสะดวกของเราของชีวิตเราเนาะเอาเขียนไปก่อนแล้วกันนะครับ ก็คือ f เขียน fm อย่างนี้แล้วกันนะครับ รับ x เนี่ยนะครับอยู่ใน set s prime อันนี้คือสิ่งหนึ่งที่เราสนใจ เราจะไปเทียบกับอีกค่าหนึ่งก็คือ fmy อยู่ใน s prime หรือเปล่านะครับ ทีนี้เนื่องจาก f เนี่ยเป็น deterministic function นะครับ เราสามารถหาเราให้นะครับ t นะครับ ให้ s แล้วกันนะครับ ให้ s นะครับ ซึ่งเป็น subset ของ R นะครับ แทน set ของ element นะครับ S นะครับใน S ที่ fs นะครับ อยู่ใน S prime อันนี้ก็คือสังเกตว่าอันกอร์มันประมาณนี้นะรับ database นะครับ แล้วก็โยนมาให้ set R แล้วจาก R ก็ส่งต่อมาให้ R prime ใช่ไหมเสร็จแล้วเรามี S prime อยู่อย่างนี้นะครับ มี S prime อยู่ที่นี่ ถามว่า S ตรงนี้คืออะไร S ตรงนี้ก็คือเซตของสมาชิกทั้งหมดที่อยู่ใน R ที่มัน map เข้ามาอยู่ใน S prime ตรงนี้นะครับ เพราะฉะนั้นถ้า f mx นะครับรันผ่าน mx ได้ผลลัพธ์ออกมาไปผ่าน f อยู่ใน s prime เพราะฉะนั้นเราก็จะได้ว่าอันนี้จะเท่ากับความน่าจะเป็นเนื่องจาก f มันเป็น deterministic นะครับ ก็จะเท่ากับความน่าจะเป็นที่ mx นะครับ อยู่ใน s นะฮะ เพราะว่าถ้าเข้าไปอยู่ใน S ผ่าน f ก็จะไปอยู่ใน S prime ตามรูปนี้เลยนะครับ อันนี้คือ S นะครับ ก็คือใครทั้งหมดที่ผลลัพธ์มาอยู่ใน S prime ก็อยู่ในนี้นะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราเรียก m มาอยู่ใน S ก็มันก็จะไปอยู่ใน S prime ด้วยประมาณนี้นะครับ ทีนี้เนื่องจากอันนี้ by definition ของ S นะครับ ทีนี้เนื่องจาก m นะครับเป็น epsilon delta diffusionally private นะครับ เพราะนั้นเราก็ได้ว่าความน่าจะเป็นตรงนี้นะครับ ก็จะไม่เกินนะครับ exp epsilon ของความน่าจะเป็นที่มีm ของ y นะครับ จะไปอยู่ใน s นะครับ แล้วก็บวกเดลต้านะครับ อันนี้บรรทัดนี้จาก definition นะครับ โอเค ทีนี้เนื่องจากถ้า y อยู่ใน s แล้วนะครับ เหมือนกันเลยนะครับ เวลาไปผ่าน f นะครับ ถ้าอยู่ใน s ก็จะไปอยู่ใน s prime ด้วยกันนะเหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้จะเท่ากับนะครับเทอมล่างนี้นะครับ จะเท่ากับตัวที่เราจะเขียนตรงนี้นะครับ เราก็แทนค่าเข้าไปเลยนะครับ epsilon คูณกับความน่าจะเป็นที่ถ้าเราไปผ่าน f นะครับ m y นะครับ ไปอยู่ใน s prime บวกเดลต้านะครับ ซึ่งสังเกตว่าอันนี้ก็คือ definition ของถ้านี้จริงนะครับ ตามต้องการนะครับ เราก็จบแล้วนะครับ ตามต้องการ ก็คือตัวนี้นะครับ อันนี้ฟังก์ชันเราเนาะขอโทษครับ อันนี้ฟังก์ชันเราเนาะนะครับฟังก์ชันเราตรงนี้นะครับ ก็คือ FOM เนี่ยนะครับ ก็เป็นepsilon delta differentially private นะครับ เพราะว่าตามนิยามเลยนะครับ ก็คือเปรียบเทียบกันแล้วนะครับ error ต่างกันไม่เกิน exp e ยกกำลัง epsilon นะครับ แล้วก็มีเศษอยู่ตรงนี้นะครับ ก็ตามต้องการเลยนะครับเพราะฉะนั้นเราก็พูฟสำเร็จแล้ว สังเกตว่าพูฟเราตรงนี้นะครับ มันรับประกันความจริงที่น่าตื่นเต้นนะครับนั่นก็คือถ้าเรามีฟังก์ชันอันนึงเป็น epsilon delta private แล้วนะครับ เราไป process ต่อยังไงนะครับ ถ้าไม่ไปยุ่งกับ database นะครับ เราก็ยังมันก็ยังรับประกันแบบเดิมอยู่ แต่นี้ f เนี่ยเป็น deterministic นะครับ ทีนี้ถ้า f เป็น randomize ล่ะ จะเกิดอะไรขึ้นนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยขอผมละไว้แล้วกันนะครับ ผมจะเกริ่นไว้เฉยๆก็พอนะครับ ก็คือถ้าในกรณีที่นะครับ ที่ f นะครับเป็น randomize นะครับ เราก็สามารถมองได้ว่าจริงๆแล้วเนี่ย f เนี่ยก็ให้ผลลัพธ์มาเป็น distribution นะครับ ซึ่งเราก็ตัว distribution เวลามองกลับมาเป็น prob เนี่ยมันก็จะผลลัพธ์ที่ได้ความน่าจะเป็นแต่ละอันมันก็จะเป็นconvex combination ของก็คือสมมุติว่า f นี่เป็น randomize นะครับ เพราะนั้นเวลารับค่ามาอันหนึ่งนะครับ f รับอะไรมา รับ a มาเนี่ยครับ ผลลัพธ์ที่ได้มันก็จะออกเป็นถ้าจำได้นะครับ ก็จะเป็นมองว่าเป็น histogram ก็ได้เนื่องจากมัน randomize แต่ว่าถ้าเรามอง histogram ก็คือถ้า fx มันออกเป็นค่านี้ เวลามองต่อไปมันก็จะ differentially private เหมือนกันนะครับ ตรงนี้เป็นเชิงเทคนิคนิดนึง แต่ว่า ผลลัพธ์ที่ได้เนี่ยมันก็เป็น convex มันก็เป็นการผสมกันนะครับของผลลัพธ์ ที่ได้จาก ฟังก์ชันที่เป็น deterministic นะครับ เวลาเราเอาฟังก์ชันที่ epsilon delta ที่ private มาผสมกันแบบ convex นะครับ ผลลัพธ์ก็ยังเป็น epsilon delta differentially private อยู่นะครับ ตรงนี้ก็เป็นเชิงเทคนิคนิดนึงนะครับ เทคนิค เทคนิคหน่อยนะครับ ผมก็จะไม่เน้นมากตรงนี้นะครับ แต่สังเกตว่า แปลว่าทั้งหมดนี้ก็คือ remark นะครับ remark ก็คือ proof ข้างบนเนี่ยใช้ได้นะครับแปลว่า proof ข้างบนใช้ได้นะครับ ใช้ได้ ใครสนใจ detail ก็มาแชทได้นะครับ ถามได้ หรือวันที่สอนในห้องก็มาถามได้นะครับ proof ก็แทบจะเหมือนกันเลยนะครับ คือ proof อันนี้เหมือนกันแล้วก็ extend ได้ นิดหนึ่งก็ได้เลยนะครับ โอเค ทีนี้เรารู้อะไรอีกนะครับ ทีนี้ differential privacy ของเราเนี่ยนะครับ มันรับประกันแค่หนึ่งคนเนาะ เราสามารถนิยามสิ่งที่เรียกว่า group privacy ได้นะครับ group privacy นั่นก็คือถ้าเกิดเรา อยากให้หลาย ๆ คน หายไปนะครับ คือ k คนมารวมกันนะครับ ก็คือถ้า เราจะบอกว่า ถ้าเรามี database x กับ y นะครับ ที่ ถ้าต้องการจะรับประกัน k คนนะครับนั่นก็คือถ้าเรามี x กับ y นะครับ ที่อยู่ใน n กำลัง x นะครับ ที่ x ลบ y นะครับ ไม่เกิน k อย่างนี้เป็นต้นก็คือ ถ้าเราสนใจกรณีนี้นะครับ ก็คือ มีแตกต่าง k คน เราก็สามารถพูดถึง เป็น group differential privacy ได้นะครับ ก็คือ เราก็นิยามแบบนี้ครับ ขอผมดูนิยามนิดนึงนะครับ จะได้ไม่ผิดนะครับ โอเค ก็คือเขาก็จะบอกงี้เลยนะครับ ก็คือถ้า m นะครับเป็น epsilon 0เอาแค่ตัวเดียวก่อนแล้วกันนะครับ จะพูดง่ายกว่านะครับ epsilon differential private นะครับ แล้ว m นะครับ จะเป็น k epsilon differential private นะครับสำหรับกลุ่มขนาด k กลุ่มขนาด k ก็คืออันนี้นะครับ แตกต่าง k คนนะครับ ซึ่งตรงนี้ก็พิสูจน์ได้ไม่ยากนะครับ ก็ค่อยๆไล่ๆบวกกันนะครับ ค่อยๆเปลี่ยนจาก x เป็น y นะครับ แล้วก็บวกบวกก็จะพิสูจน์ออกมาตรงนี้ได้เลยนะครับ พิสูจน์ไม่ยากก็จะเป็นตรงนี้จะเป็น homework ไปนะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราจะมีการบ้านนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราจะมาดูตัวอย่างของกระบวนการที่ใช้สร้าง differentially private mechanism นะครับ แบบต่างๆกันนะครับ ซึ่งเราจะพูดหลักๆ 2 อันนะครับ เขาเรียกว่าเป็นอันนี้เป็น general technique นะครับนะครับ ก็อันแรกเขาเรียกว่า Laplace mechanism นะครับ Laplace อันที่ 2 ก็จะเป็นเขาเรียกว่า exponential mechanism ก็เดี๋ยวลองดูตัวที่เรียกว่า Laplace mechanism ก่อนนะครับ เพราะว่าเข้าใจไม่ยากมากนะครับในการสร้าง